ไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างครับ มีรายงานจาก Sky Sport ครับ บอกว่าเลสลี่อูโกชุกวูครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดใหญ่ของเชลซีตลอดในซีซั่นนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากตัวสำรองในเกมนัดล่าสุดเนี่ยพุ่งตรงฮะ อูโกชุกวูก็น่ามีชื่อเป็นตัวสำรองอยู่นะครับ เพราะว่าโอ้โห line up แต่ละตัวนี่มีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้น ขณะเดียวกันครับเบนจาคอบบอกว่าราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยใช้เวลาตลอดซัมเมอร์ในการกลับมาหลงรักฟุตบอลอีกครั้งครับ เขาเปลี่ยนวิธีการกินอาหาร และมีการเปิดใจพูดคุยกับโปเชติโน่เกี่ยวกับบทบาทของตัวเองในทีม โดยโปเชติโน่เนี่ยบอกให้เขาเล่นให้น้อยจังหวะและดุดันมากขึ้นนะครับ ขณะที่เดอะไทมส์เนี่ยก็บอกว่า ส่วนหนึ่งที่ราฮิมสเตอร์ลิงคืนฟอร์มเก่ง เป็นเพราะหายขาดจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงที่เรื้อรัง เขาเปลี่ยนมากินอาหารที่เน้นโปรตีนเป็นหลักครับ ลดน้ำหนักลงบางส่วน และลดกล้ามเนื้อบริเวณที่เชื่อว่าเคยกดทับแฮมสตริงมาโดยตลอดนะครับ ขณะเดียวกัน The Times ก็ยังขยายความบอกว่าในการปิดห้องคุยระหว่างสเตอร์ลิงและโปเชติโน่เนี่ยนักเตะแจ้งว่าหงุดหงิดมากที่โดนโยกไปเล่นตำแหน่งต่างๆ ถึง 7 ตำแหน่งในซีซั่นที่ผ่านมา โดยเฉพาะตำแหน่ง false nine ครับ และตำแหน่งหน้าคู่ร่วมกับไคฮาเวสในระบบ 4-4-2 ตอนที่โทมัสทูเคิลยังอยู่นะครับ ซึ่ง The Times ก็ยังบอกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยแจ้งกับพอชครับ ว่าการโดนจับไปเล่นในตำแหน่งที่เขาต้องหันหลังให้ประตูเนี่ยเป็นประสิทธิภาพที่ทำให้เขาลดลงนะครับโปเชติโน่บอกกับสเตอร์ลิงว่าปีนี้อยากให้เขาวิ่งจี้ใส่กองหลังของคู่แข่งเป็นหลักนะครับ เห็นไหมครับว่าการยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดเนี่ยมันทำให้สเตอร์ลิงเนี่ยฟอร์มตกนะครับ ขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมครับมีรายงานจากฟุตบอลลอนดอนครับบอกว่าเชลซีต้องการนักเตะที่เล่นได้ทั้งปีกขวาและก็ผู้เล่นเบอร์ 10 มีการระบุรายชื่อบางส่วนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนดอนจอห์นสันเรยานเชกี้แล้วก็แบรดลีย์บาโคล่านะครับ ซึ่ง Sky Sport เนี่ยก็รายงานบอกว่าเชลซีต้องจ่ายเงินไม่เกิน 40 ล้านปอนด์นะครับในการขอซื้อแบรนดอนจอห์นสันแต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นลือนะดีลนี้นะฮะส่วนฝั่งของโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าเชลซีกำลังพูดคุยกันภายในเกี่ยวกับการเลือกนักเตะที่ดีที่สุด ซึ่งสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งครับ ยังไม่มีการเจรจาขั้นสูงหรือทางการสำหรับเรยานแชกี้แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะย้ายเมื่อไหร่ อาจจะเป็นคืนนี้พรุ่งนี้หรือวันพุธนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเป็นอย่างที่ BBC บอกเมื่อวันก่อนนะว่าเชลซีคงมีดีลเซอร์ไพรส์แน่ครับก่อนตลาดจะปิดนะฮะขณะเดียวกันครับฟาบิโซโรมาโนรายงานบอกว่าเชลซีกำลังพิจารณาตัวเลือกต่างๆให้กับดีลของแบรดลีย์บาโคล่าเนื่องจากลียงต้องการยืมตัวอังเดรซานโตสเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วอังเดรซานโตสก็ย้ายไปอยู่กับทางฟอเรสต์นะฮะขณะที่เดลี่เมลครับรายงานสุดช็อกเลยฮะบอกว่าเอมิลสมิธโรราฟินญาและเฟอร์รันตอเรสเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของเชลซีนะครับ